สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับและตอนนี้ก็อยู่ในรายการ apleghost channel นะครับ ใครไม่มี Wi-Fi ก็ ช่างมันเถอะ <laughs> นะงานนี้นะครับผมก็จะมา เล่นเกม Minecraft นะครับหลายคนก็บอกว่าถ้าเกิดมีคนถามผมมานะ ว่า Minecraft Story Mode ไม่ทำหรอกกำลังก็ทำอยู่นะ แต่ว่า พอดีว่า Minecraft มันนี้ไม่ใช่ Minecraft Story Mode นะครับ เป็น Minecraft เล่นเล่นเล่นนะฮะ เล่นเอาเล่นนะ ก็ไม่รู้นะครับผม
พี่แสนนะสร้าง
อ๋อลืมไปวันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ คือ
ในช่วงเกม
อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ โอเค ก่อนที่จะมาดูผมเล่นนะครับ กด subscribe ไลค์นะฮะ แล้วไปดูกันเลย โอเคนะขั้นแรกก็สร้างชื่อ Word แป๊บหนึ่ง นะครับ Word ก็ชื่ออะไรดี
ชื่อ
จะทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ เราจะ
ทำเล่น
ชื่อเซิร์ฟว่าทำเล่นนะฮะ
แต่ผม
อะไร จะพูดอะไรบอกมา
ผมคือ skin หุ่นยนต์ครับ
โอ้เล่นแบบ survival นะ โอเค Quit World เลยนะฮะ
เอ้า
เฮ้ย นิว ไม่เอาดีกว่า นิวนิวพี่คิดว่าวันนี้เรามาเล่น map Dead by Daylight กันไหม มีนะ วันนี้พวกเราจะมาเล่น map Dead by Daylight กันนะ เมื่อกี้หลอกท่านผู้ชมนะฮะ คลิกเข้ามาแล้ว Dead by Daylight นะฮะ ต้องเล่น 2-3 คนขึ้นไปนะ แต่ผมเล่นแค่2คนนะฮะ ก็ครั้งหน้าอาจจะมีหลายคนก็ได้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อคลิปนี้ชื่อว่า Dead by Daylight Minecraft นะฮะ EP 1 นะฮะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะ นั่นไงเจอแล้วนะเอฟโก
เอ้า
Channel
อย่าทำแบบนี้ดิพี่แสนจะต้องเป็นนั่นดิ
คลิกเข้ามาเลย
ชีวิตรอด
คลิกเข้า อ้าวลืมไปโทษที โทษทีนะฮะ ลืมบอกว่าต้องเป็น ผมก็ลืมบอกไปนะครับว่า ผม ไม่เคยเล่น Dead by Daylight หรือเห็นคนเล่น Dead by Daylight ยังไงเลยนะฮะ เดี๋ยวเพิ่งนะ พักแป๊บ ซอมบี้ไม่มีโอเคนะครับ โอเค นิวเข้ามาได้นะครับ นิวเกิดตรงไหน
รอปุ๊บแป๊บหนึ่ง
ก็นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่น Dead by Daylight นะ แต่ที่รู้ๆคือ
เกิดแล้วครับ
มันจะมีพวกปีศาจแล้วก็วิ่งซ่อนแอบซ่อนแอบอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็ ถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยนะฮะ
หวัดดีนะคะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนหัวคุณ เอ๊ะ
ปรับหมดเลยเฮียอย่าโกงไอ้นิวมึงอย่าโกง
ปรับ ก็ได้ปรับแล้วศูนย์แล้ว ไม่บินแล้ว
ไม่นิวไม่นิว เอาค่ะเอานี้ออกไปเลย
ไม่เอา
สีเขียวๆไปเลยไม่งั้นผมจะปรับแพ้ทันทีเลยนะครับเพราะผมเป็นของแมปนะฮะ
หนูไม่ โน่นน่ะไม่โกงโกงอะไรบ้า
ห้ามบินนะนิว
ไม่บินหรอก
นะครับ
ทำไมกลัวรู้แมปบอ ใช่ปะ
เดี๋ยวผมดู นะฮะก็ใส่ชุดเกราะหมดแล้วนะครับผมก็ แล้วก็ต้องมีดาบเตรียมไว้เลย ไอเนวปรับเป็นตอนกลางคืนดิ
เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมมึงเป็นแบบนี้วะ
ทำไมไม่ปรับเป็นตอนกลางคืนวะ
เดี๋ยว อันนี้งงจริงๆนะเว้ย ดูดิ พี่แสนเห็นปะตอนแรกมันจะเป็นแบบ
อะไร
เที่ยวเลยอะ เที่ยวเลยอะ
อะไรเช่นอะไร
เนี่ยตอนแรกมันจะแบบเลื่อนเต็มหน้าใช่ปะอันนี้
อย่าไอ้เชี่ยเนว เนวปรับนี้เป็นตอนกลางคืนเลยเร็วๆดุน
เนี่ยดูดิเนี่ย มันเลื่อนได้ไหม
คลิกที่ item เอ้ยผู้เล่นคลิกที่ผู้เล่น เดี๋ยวช่างแม่งเหอะไม่ต้องละ
ต้องปรับ
ก็นะฮะเดี๋ยวผมปรับแป๊บนึงผมมีที่ปรับอยู่นะรู้สึกได้ เดี๋ยวดูแป๊บ อยู่ไหนวะ ความสว่างก็ให้ไปหมด ช่างมันเถอะครับเดี๋ยวผมตัดคลิปนะครับในตอนที่มันมืดนะฮะ โอ้นะครับตอนนี้ฝนตกนะฮะผมก็เลยต้องปิดเสียงไมค์ครับนะฮะ ก็นะครับตอนนี้ผมก็ได้เอ้ย
เอ๊ะ
ชิบหายแล้วไอ้นั่นมันเป็น ชิบหายชิบหายมึงจะตีกูกูไปแล้ว
พี่แสนกดโหมดซอมบี้ดิ
ไม่ได้
พี่แสนเรื่องมันก็เพิ่มขึ้น
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
อ่ะแล้วมันจะ
โอ้ผมโดนตีเลือดใกล้หมดแล้ว นะครับ
เรื่องพี่แสนก็เพิ่มเองได้ดิ
รู้แต่เองต้องตีแบบหลายๆทีเลยไง เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งโหดนะครับเราต้องรีบไปนะ ต้องรีบไปนะโอ้รู้สึกติด stun รู้สึกติด stun รู้สึกติด stun โอ้ my god เจ็บโคตรๆอ่ะ โอ้ my god กูนี่ต้องรีบวิ่งเลยครับพี่น้อง วิ่งแบบไม่คิดชีวิต ชิป เหี้ยอะไร แม่งตักมาติดๆเลยสะได้แม่ง <laughs> อ๋อหนีแบบไม่คิดชีวิต โว้ what the fuck what the fuck what the อย่าเพิ่งเช็คแป๊บอย่าเพิ่งนิวอย่า ไอ้เหี้ยนิวอย่ามึงอย่าเด้อมึงอย่า มึงอย่าเด้อมึงอย่า มึง เร็วจังไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ยอย่าตีกูอย่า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 พอแล้วกูพอแล้วกูพอแล้วพอแล้วกูพอแล้วกูพอแล้ว กูวิ่งติด speed เลยสัตว์เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยไอ้เหี้ยมึงพอได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูติดวิ่งช้าเลยเหี้ย โดนติดโอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยสัตว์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 
เหี้ยไปเลย
แม่งก็ตกใจหมดเลยเว้ย
เอาเสร็จต้องเอาดาบมาให้ดูดิ
เอาไปเอาไปเอาไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เหี้ย
มาก่อนแล้วอย่าเพิ่งหนี
อย่าเพิ่งกูโยนให้แป๊บ
นี่มึงโดนเหรอ
โอ้ยโยนผิดอันโทษที
เฮ้ย
โยนให้ไปแล้ว
เริ่มเลย
ไปแล้ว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 ไปไปแล้วโอ้ยแม่เย็ดโอ้ยแม่เย็ด
แอบใครเหรอ
ไอ้เหี้ย แม่งไอ้สัสมึงอย่า กูไม่แป๊บ อย่าทำกูเลยกูขอร้องกูขอร้องโอ้ยสัตว์ ขอร้องอย่าตีกูอย่าตีกูอย่ากูขอร้อง เฮ้มันจะเห็นกูไหม นะครับ ตอนนี้เรามาแบบ เฟี้ยวๆนะฮะ ก็ จะโดนตีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ต้องเนียนๆไว้ก่อนนะฮะ อันแน่ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ยสัตว์ทุบเลยเหรอ เฮ้ยกฎในเกมเขาบอกห้ามทุบในเหี้ย
ไม่ได้ทุบนิ้วปลาขวดอะไรไม่รู้
อ๋อแล้วมันขวดวาร์ปไปนิวมึงรู้จักปะเนี่ย
นิ้วไม่ได้วาร์ปนะเว้ย
ไม่วาร์ปเหรอ
ในกล่องไม่วาร์ป
อ๋องั้นก็แปลมันไม่ได้ใส่นั่นเว้ยนิว นิวมึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย
ฟังอยู่
ในขวดอะถ้าเกิดมึงอยากจะวาร์ปได้เหมือนผีในเกมไม่นั่นอะ Dead by Daylight จริงๆอะ มึงต้องไอ้นั่นเว้ย อะไรวะ กูเลยลืมเลยเฮียมุกไม่หาพากูเครียดไอ้สัตว์ เข้าใจอะ
เข้าใจ
มึงเห็นกูแล้วใช่ไหม
เห็นอะไรล่ะ หามันไม่เจอเลย
โอ้ยสัตว์ถือว่ากูรอด
อะไรใครอ่ะ อะใครอ่ะ
เอ้ยเฮียเห็นกูแล้วเหรอ
อ่ะชื่อมึงอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ หายไปไหนวะ เนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ย แถวรู
มึงไม่เห็นกูหรอกเพราะกูไปที่อื่นแล้ว เฮ้ยเราต้องรีบเดินนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่มีทางเห็นกูหรอกว่ากูเดินแบบ The Flash นะฮะอัดอยู่ปะเนี่ยเอออัดอยู่นะฮะก็ ความเฟี้ยวมันได้จะเกิดนะฮะ ก็นะครับ จะยอมแพ้ไหมนิว
ไม่ยอม เด็ดบาดเด็ดอะไรเหี้ยอะไรจะยอมงอคนหนูเป็นหนู
<laughs> ยังไงนิวก็ต้องแพ้พี่อยู่ดี
ถ้าเกิดไม่แพ้
พี่จะแอบไปซ่อมของ <laughs>
อะไรอ่ะมันมีซ่อมเดียวเกมเนี่ย
มีดิเฮียทำไมจะไม่มีอะไรสัตว์
หมายถึงในเกมไหมครับ นี่อ่ะ
มีดิ
บอกหนูด้วยดิหนูยังไม่รู้เลย
<laughs>
ที่มันเป็นแนวทางอันนี้ปะ
ฮะ
เนี่ยที่มันเป็นแนวทางสีแดงปะ
ก็ใช่ไง พี่จะให้เวลานิว5 นาที ในการหาพี่ถ้าหาไม่เจอถือว่าหมดเวลา นิวก็จะแพ้ไปในที่สุด <laughs>
อะไร อะไรอ่ะ
พี่ไม่ให้เวลาได้ปล่อยแบบฟรีสไตล์ไปเลย เดี๋ยวต่อไปตาพี่มั่งนะ พี่จะยอม วิ่งเพื่อความมัน ไม่หลบแล้ว อันนี้ก็หาเจอให้กูหากูให้เจอให้ได้ดิ
อยู่ไหนฟัก
เต็มนะเต็ม
ชื่อใครไม่รู้
ชื่อใครอะไรมึงอะไร
อะไรก็อร่อยไง
โอ้ยชิบหายมึงอย่าตีกูมึงอย่านะมึงอย่าอ้าว ไอ้ ติดน้ำอย่าเอ้ยมึงอย่าตีกูมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่า
ตาม โอ้ยเหี้ย
โอ้ยซับซ้อนมาตั้งนานทำไมกูติดมาแต่โอ้ my god fuck that shit เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ยอย่านะอย่าตีกูนะโอ้ยกูลอยละอ้านายไงกูลอยเลย อย่าโอ้ โอ้ยเอ้อุ้ยเฮียแล้วไง เฮียแล้วเฮียแล้ววิ่งวิ่งรัวเลยอ่ะ
เหี้ย
โอเคต่อไปตาพี่เป็นมั่ง
เฮียอะไรเฮียอะไรเต็มตัวเลย
นี่โชว์มาตรงที่มันมีไฟอ่ะนี่
นิ้วเว้ยนิ้วเว้ยไม่ได้โชว์
นิวมานี่ไอ้นิวมานี่ กูอยู่นี่อย่าเพิ่งตีกูนะท่านี้กูเป็นนายนิวเดี๋ยวพี่ใส่ชุดแป๊บ เข้าใจอ่ะ
เอาไปดิ
ไม่กูเอา
ดาบ้า
ชุดเกาะกู มาดาบด้วยมา เดี๋ยวกูใส่แป๊บนะนิว
อุ้ยธนูหนูก็ต้องใช้เหมือนกันนะ อ้าวคนมีการโจมตีปะ
ดาบกูโอเค
คนมีการโจมตีปะ
ไม่มีการโจมตีครับในเกม โอเค
เอ็นหัวมัน
อย่าเพิ่งนิวอย่าเพิ่งพี่
คนไม่มีการโจมตีใช่
เตรียม
จะทิ้ง
เดี๋ยวนิวเตรียมหนีนะ
เดี๋ยวหนูขอเวลาหนีก่อน
พี่จะให้เวลา
น้องคิดไฟเขาต้องไม่นี่สมอนมันตลีลา No way คิด
หนียัง
ยังไม่เสร็จ นี่ก็
รีบๆหนีเลยมึงอ่ะอ้อของดีไม่มีในโลก แต่กูเจอมึงแล้วไอ้นิวว้าได้เวลาหนีแล้วไอ้นิว แง่
มึงไม่หาพากูตลกสัส
ฮัลโหล
อุ้ย it's me
มึงตายมึงตาย มึงตาย มึงตายมึงตายมึงตาย
อุ้ยขอบใจนะที่ส่งสปิดให้
มึงตายมึงตาย ตะลึงละสิมึงหากูไม่เจอ
เหรอ ใครว่าหาไม่เจอเลย
แหม จะเจ๊
แน่แน่อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเวลาตายมึงแล้วเจ้า วิ่งหนีแล้วจะว่าทำไมที่กูวิ่งหนีสู้มึงไม่ได้วะเฮ้ย
หนูดูจาก skin วิ่งตัวที่หนูจะเลือกไอ้เหี้ยนี่แม่งดีด้วย
สัตว์ถึงว่าทำไมวิ่งเร็วจังไอ้คุย ตัวกูทำไมแม่งวิ่งช้าจังวะ จะเอาอย่างนั้นใช่ไหมจะเอาอย่างนั้นใช่ไหม
พี่แสนต้องไปเปลี่ยน skin ตัวดูจากหลอดเลือดอะ ตัวไหนเยอะการวิ่งมันก็จะเยอะตาม อนอด
มึงตายมึงตายมึงตายเอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย อะไรของมันวะ อะไรกูจะ มึงตาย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  ยอมแพ้กูเถอะกูจะฆ่ามึง
ใครจะยอมวะ อ๋อเปิดประตูทำไม
ไอ้นิวไอ้ขี้โกงไอ้สัตว์
ขี้โกงอะไร
ไอ้ขี้โกงทำไมมึงเลือกตัววิ่งเร็วฮะ เฮ้ยไอ้ยัดแค่
อุยเช่
เนี่ยตัวกูวิ่งช้ามากเลยนิวกูดูก็รู้เลย
ลาลาลาอุลาอุลา วู้โคคันไข่
คุคันไข่พ่อกูจะไล่ตีมึง เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะมึงตาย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 อย่างนี้มึงตายเอา
เอาโคคันไข่ วู
มุกไม่หาพากูเครียดไอ้สัส
้
เออตกโทษทีจ้ะโทษที วิ่งไปไหนของมึงอะ ไปตรงนั้นระวังติดกับได้ กูคันไข่พ้องกูจะไปฆ่ามึงไอ้สัตว์มามึงมาดิมึงมามึงมา
วู้วู้วู้คันไทย
เฮ้ยไอ้นิวไอ้นิวมึงอย่าโกงไอ้นิว ไอ้นิวเหี้ยกูว่าแล้วไอ้นิวมึงติด speed ใช่ไหมไอ้เหี้ย
มีอะไรวะเนี่ย
ไอ้นิวมึงอย่าโกงนะไอ้สัตว์ถ้าเกิดกูรู้มึงโกงแล้วกูจะไล่ฆ่ามึงในชีวิตจริง
โกงอะไรวะเนี่ย
กูจะไล่ฆ่ามึงเหมือน Dead by Daylight ในชีวิตจริงนะ
อู้ว่าไงจัดไปชุดใหญ่ไปกระพริบ
พิบพิบไงนี่พิบพิบ
อู้ไปแล้วนะ อู้
ทำไมมึงเก่งอย่างงี้ทำไมมึงเก่งอย่างงี้สู้แม่งยันเช้ายังสู้มึงไม่ได้เลยคุย ตีหมูแม่งระบายอารมณ์เลยโอ้ยตายเลยนัดเดียวตาย
ไปไหนล่ะพี่
ไหน
ผมอยู่นี่
อ๋อเหรอไอ้ควยเอ้ยมึงตาย
อู้จัดไปชุดไอเดี๋ยวค้าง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 
อ๋องั้นนะกูจะฆ่ามึง
สัตว์ไม่มึงจะบอกกู
ค้าง
โอ้โอ้โอ้
ตายมึงตายมึงตายได้เวลาตายของมึงแล้วได้เวลาตายของมึงแล้วได้เวลาตายของมึงแล้วตาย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 มึงต้องตาย มึงต้องตาย
เช้าแล้วไอ้นั่นต้องออกไปดิ อะไรวะ
มึงต้องตายมึงต้องตาย
พี่แสนต้องกลับไปดิตอนนี้ตอนเช้าแล้ว
กูรู้แต่ตอนนี้กูอยากสู้อย่าเพิ่งกูเห็นอะไรบางอย่าง
อะไร
เอ้ ไอ้โชเอ้ยนิวกูให้มึงผ่านด่านนะเปล่า เนี่ยนิวทางนี้เป็นทางผ่านด่านเนี่ยนิวเป็นทางลับ มาดิ ในเมื่อกูแพ้มึงแล้ว
ตอนนี้
มึงต้องเข้าไป
ความมันเหี้ย
<laughs> นั่นแหละเขาเรียกว่าผ่านด่านแล้วนะนิวนั่นแหละ เขาแปลว่าผ่านด่านแล้วมันเป็นสวิตช์เนี่ยดูดิมันจะเป็นสวิตช์เปิดปิด ให้ผ่านด่านนิวผ่านด่านแล้วตอนนี้พี่ก็ขอผ่านด่านมั่งผ่านดิที่เอ้าไม่เห็นลงคุยเลย yeah นะครับเป็นไงบ้างนะฮะสนุกหรือเปล่านะครับถ้าเกิดสนุกก็เมนไว้ใต้ล่างนะฮะแล้วก็อย่าลืม กดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอ้อแล้วก็กด Subscribe น้องนิวโชว์เกมเมอร์ด้วยนะครับผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงนี้นะครับ Goodbye.